วันนี้นำเสนอข้าวผัดปลาร้าทรงเครื่องคีโต เริ่มจากการเอาปลาทูแล้วก็ ไก่คลุกเกลือแล้วก็พริกไทยไปอบลมร้อนค่ะ มาทำข้าวค่ะ วันนี้เราได้บรอกโคลีนะคะ ดอกกระหล่ำหาไม่มีเลย เราใช้หมูสามชั้นสไลด์เล็กๆค่ะ หั่นกระเทียมพริก หอมแดง ตั้งกระทะใส่น้ำมันมะกอก ใส่กระเทียมพริก แล้วก็หมูสามชั้นสไลด์ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงค่ะ หวังว่าจะใส่พริกแล้วจะไม่ฉุน แต่ก็ฉุนอยู่ดีค่ะพอหมูสามชั้นพอสุกเราเอาบรอกโคลีที่เราปั่นเอาไปใส่ค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะ รอบนี้เผ็ดนำเค็มตามค่ะ ใส่พริกป่นลงไปด้วย เพิ่มคุณค่าทางอาหาร ใส่ต้นหอมลงไปด้วยค่ะ เขียวแล้วเขียวอีกค่ะ แล้วเอาแอลมอนด์มาตำด้วยค่ะคลุกไปกับข้าวเพิ่มโปรตีน อารมณ์เหมือนลาบปลาร้าผัดข้าวประมาณนั้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเรามาตกแต่งจานกันค่ะ วันนี้รสแซ่บมากเลยค่ะ ไข่ต้มค่ะ ปลาทู ไก่ กระเจี๊ยบลวกค่ะ ถั่วพู พร้อมเสิร์ฟค่ะ